นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวทีพระเจ้าหนาวนะพี่แนมหาเสียอะไรเนี่ย มาแล้วเสียตรงสมพู่ เขาว่าเลขสองอายุเจ้าได้พี่เต้า
เพิ่นว่า
2555เนี่ยซื้อรถวังเสียอายุเต้าเนี่ยมาด้วย
เพิ่นว่าน่ะ
เขาว่ามา น้ำเจ้ากับน้ำซีกับน้ำเก้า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 สองห้าเก้า425มันว่าพี่เต้า ลมแตกปุ๊บก็ต้องได้โศกแล้วว่าเอา
เสียสีหยังตัวบาทน่ะ
ใส่บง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 ด้วย
เสียสีแดงดอกพุ่นตัวบาท
250มานี่มาใส่บงดูบงหัวแตกดูมันเศร้าไปบงดู เมื่อดารา ใส่บงดู ปะทะดารา ความฮาก็จะเกิดขึ้น ดาราสองท่านประชันกันนะคะ ปูเป้สุกัญญาและ รำเพยนวลพยอมจะไปยืนท้ายลูกคูกันเร็วๆไปเนี่ยไปยืนท้ายลูกคูจะข้ามหน่อยเร็ว ความฮาก็เกิดขึ้นนะคะ รำเพยวันนี้มาหาลาบไก่ละจ้า
แม่น
ลาบไก่ไม่มีละจ้าหนูมาหาอะไรจ้า
น่ากิน
แล้วกินเนี่ยขอถึงเสื้อ
ขอ
เอาผู้นี้มาซื้อผู้นี้มาขอ
อืม
เอามึงกล้าขอกูกล้าให้กันละวัน
ให้รถ
เอาตีถุง
ให้บุญหลายจ้ะ
ลาบปลาปึงลูกหลานกับไข่พะโล้เนี่ยเอา
ให้พะโล้แซ่บเพิ่นจ้ะ
ไข่พะโล้ เอาปลาปึงเบาดอกลูกหลานมันงามโพด
อืม
เอาแกง
อืม
เอายำสามอย่างร่วมกันเนี่ยบางดูไม่ใช่ว่าสามอย่างยำแกงไข่พะโล้ป้ามาได้หลายแท่
แม่เอาซื้อเหล้าแน่
ดาราช่องสาม
กับเหล้า
เหล่าพร้อม
เออ
ขอเหล่าเป็กพร้อมมามึงตามกูมาเร็ว ให้มารยาทงามแต่ลูกกูแม่สวม ใส่เกือบใส่ถุงใส่ไทยพร้อม ยิ้มหวานๆนานหน่อยนะพี่ ดาราปะทะดารา ขอเรากินจักเป็กแน่ว่าสั่นขอเราพร้อมขอยังกินพร้อม คนใจดีปันกูบ่มีบันนี้ได้เปมึงว่าบ่
แม่น
เดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟังอ่ะยกยกยกลงหลายยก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  มา กุ้งใส่กันก่อนหนึ่งสองสาม เป้งพาเสียงดังดีแต่ว่า อีหามากินซ่าแท้ เจ้าน้ำผ้าได้เสียประวัติ แม่ม้วนพยสงผ้าวาน่ะนั่น ละเลียดละไล แม่นบักที่เนี่ยแก้วกูจะไม่ได้ไปล้างไม่ตีอีหาวเลียรอบแก้วมึงไม่แต่หนังยางไม่จะเกี่ กี่ขาเขา
เอาแป้งมาจากป้องนี่ล่ะ
แป้งยังไง
แป้งอัน กางงูมันป้องเท่าใด
เอาขอยาสูบพร้อม
เนี่ย
ยังกินพร้อมแน่นอนบ่เจวัน ดาราช่องสามของเราคุณปูเป้สุกัญญา
เออ
และดาราอีกท่านหนึ่งนะคะ
ปีใหม่ ปีใหม่
คุณรำเพยนพยอมตอนนี้กำลังยางบ่นไปยางบ่นมาอยู่ไม่รู้จะเอาอะไร
ไปหาเด้อ แป้งกางูมันป้องจังไหน
ฟองละ55
มาเนี่ยแป้งโยคีเด้ล่ะ
แป้งโยคี35
เอาโยคีเอานี่ก็ได้ดอกเอากางูก็ได้ดอกล่ะ
ได้เข้าหน้ากล้องดาราช่องสามของเฮาเอาแป้งโยคีเนาะ
บ่เอากางูก็ได้ดอกล่ะโยคีมันได้ป้องน้อย
เอากางงูนะมันเย็นได้ยะกันแป้งอะโยคีเนี่ยมันแก้ผดเพื่อนเด้
แต่
เออ
เออเอาสั่นเอา
เอาอย่างเอาโยคีบ่ผดเพื่อนบ่แสดงว่าหีเป็นตุ่ม
เอาไปให้อิตาพวกเจ้า
โอเค